สามวิธีนะครับในการซื้อที่ดินให้ได้ราคาที่ถูกนะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามีวิธีไหนบ้างนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือวิธีการที่เราจะซื้อที่ดินเนี่ยต้องเป็นที่ดินที่ มีบ้านนะครับ มีบ้านเก่านะครับ สังเกตว่าในเมืองเนี่ยอย่างเช่นแถวลาดพร้าว แถวสุทธิสาร แถวสุขุมวิทเนี่ยจะมีบ้านเก่าอยู่นะครับ แล้วก็จะมีที่ดินที่ประกาศขายนะครับ หรือบางทีเนี่ยเขาไม่ได้ประกาศขาย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปติดต่อซื้อเนี่ยเขาอาจจะขายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตว่าที่ดินที่มีบ้านเก่า จะมีราคาที่ถูกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ราคาบ้านเนี่ย เขาแทบจะไม่ได้คิดมูลค่า จะขายเฉพาะราคาที่ดิน แต่พอมีบ้านเก่าอยู่บนที่ดินที่มีราคาค่อนข้างสูงเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกนะครับ สองนะครับ ที่ดินที่สามารถซื้อได้ในราคาถูกอีกแบบหนึ่งก็คือที่ดินตาบอดนะครับ เอ้า ทุกคนก็สงสัยว่าแล้วเราจะไปซื้อทำไมที่ดินตาบอดนะครับ ในที่ดินตาบอดเนี่ยจะเห็นไหมครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่เป็นแปลงใหญ่ๆที่อยู่ด้านหลังครับ สมมติว่าเราซื้อที่ดินตาบอดเนี่ย ได้มาสักหนึ่งร้อยไร่ สิบไร่ ยี่สิบไร่นะครับ ซึ่งราคาที่ดินตาบอดเนี่ยจะราคาถูกมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อที่ดินตาบอดไว้ข้างหลังแล้วเนี่ย เราเนี่ย หาทางเข้าหาทางเชื่อมนะครับ ซื้อมาอีก สิบแปด ตารางวา ยี่สิบ ตารางวาในราคาที่สูงครับ ราคาสูง แต่เมื่อเอาไปถัวเฉลี่ยกับที่ดินข้างหลังที่เป็นที่ดินตาบอดแล้วเนี่ย พอเราซื้อทางออกได้เนี่ย เพราะว่าราคาทางออกเนี่ยมันจะสูง แต่เมื่อเอาราคาทางออกเนี่ยที่เราซื้อในราคาสูง แต่จำนวนน้อยตารางวาไปหารกับที่ดินที่มีราคาถูกที่เป็นที่ดินตาบอดเนี่ย ทำให้ราคาทั้งแปลงรวมเนี่ยจะค่อนข้างจะถูกถูกมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราได้ที่ดินในราคาถูกครับ ต่อมานะครับเป็นวิธีที่สามนะครับ การซื้อที่ดินที่จะได้ราคาถูก ก็จะเป็นที่ดินที่เจ้าของเนี่ยไม่ได้ติดประกาศขายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่ดินแบบนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ย อาจจะอยากขายแต่ไม่อยากติดประกาศ หรือไม่ได้คิดจะขายนะครับ แต่เมื่อเราไปถามเนี่ย เจ้าของอาจจะสนใจที่จะขายหรือสนใจที่จะ ใช้เงิน ก็จะตัดสินใจที่จะขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดินแบบนี้เนี่ยก็มักจะได้ราคาถูกนะครับ เพราะว่าถ้ากรณีที่ มีการติดประกาศขายเนี่ยจะมีการเช็คราคา มีการที่จะลูกค้าเนี่ยมาเสนอราคาให้เนี่ยในราคาที่แตกต่างกันเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้ราคาที่ดินเนี่ยที่ติดประกาศขายเนี่ยมักจะสูงกว่าที่ดินที่ไม่ได้ติดประกาศขายนะครับ ทั้งสามวิธีนี้นะครับที่จะไปหาที่ดินราคาถูกนะครับในการพัฒนาในการลงทุนอสังหานะครับ ก็ลองไปเลือกใช้กันดูนะครับ ทั้งสามวิธีผมรับรองว่าถ้าใครที่ นำวิธีการเหล่านี้ไปใช้เนี่ยเราจะได้ที่ดินราคาถูกในราคาที่ท่านสามารถที่จะไปพัฒนาต่อ สามารถไป ทำโครงการต่อได้นะครับ จะเห็นได้ว่าในกรุงเทพเนี่ย บางทีเนี่ยเราขับเข้าไปเนี่ยในซอยต่างๆเนี่ย มีมีแต่บ้านมีแต่ตึกมีแต่อาคารอย่างเงี้ยครับแต่ผ่านไปอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่ามีคอนโดขึ้นมาอันนี้ก็ใช้วิธีแบบที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้ก็คือว่าเป็นที่ดินที่ว่างเปล่าในกรุงเทพแปลงละหนึ่งร้อยตารางวาสองร้อยตารางวาอย่างเงี้ยครับพอเราซื้อติดติดกันหลายๆแปลงเนี่ยมันก็สามารถที่จะสร้างคอนโดได้นะครับก็จะเห็นว่าคอนโดเนี่ยเพิ่มขึ้นมามากมายในปัจจุบัน